สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องธันวาบ่ครับเนี่ย
ครับผมธันวาครับผม
ครับแนะนำตัวบ้างครับ
สวัสดีครับผมชื่อวสันต์นะครับวสันต์อ้นหัวไผ่ครับผมชื่อเล่นก็เป็นชื่อว่าน้องธันวาครับผม
น้องธันวานะครับ
ครับ
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
อยู่บ้านโป่งครับผมอยู่ตำบลบกอำเภอโนนคูณครับจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับเลี้ยงหมูเนาะ
ครับผมเลี้ยงหมูครับ
เลี้ยงหมูมีแนวคิดจังไหนครับจังได๋หันมาเลี้ยงหมูครับ
แนวคิดแต่ก่อนนี่ผมก็เลี้ยงอยู่เลี้ยงเล่นๆนะครับผมเลี้ยงแค่แม่หนึ่งเลี้ยงสองแม่จั่งซี้นะครับ
ครับ
เฮ็ดการเลี้ยงก็เกิดการมักซี้นะครับ เป็นการมักแล้วก็มันสร้างอาชีพได้นะครับ
อืม
สร้างอาชีพได้ก็เลยหันมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นมาครับจากแม่หนึ่งก็เป็นสองแม่สามแม่ไปซี้นะครับ
อืม ครับเอาวิธีเลี้ยงนี่ยากบ่
วิธีการเลี้ยงบ่ครับผมอันดับแรกถ้าเราบ่รู้นี่มันยากอยู่เดะครับยาก
ครับ
เราก็ต้องศึกษาครับ
อืม
ศึกษา ศึกษาจากไสจากผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนจั่งซี้นะครับ
ครับ
ผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนที่เพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้วจั่งซี้นะครับ
ครับ
เราก็ไปหาความรู้จากเพิ่นว่าเราจะต้องเลี้ยงจั่งใดแนวทางจั่งซี้นะครับ
อืม อืมครับตัวที่เขาเลี้ยงนี่เขาเอิ้นเลี้ยงแบบหยังครับเนี่ยเลี้ยงแบบใดนี่คือ
ผมจะไปเลี้ยงแบบขุนนะครับเลี้ยงแบบขุนผลิตแม่พันธุ์ขึ้นมาแล้วก็ผสมเฮ็ดเป็นหมูขุนนะครับผมเฮ็ดหมูส่งตลาดกันนะครับ
อืม อืม อืมเป็นหมูขุนนะครับ
ครับผม
ขุนนี่เขาใช้เวลาโดนบ่
เท่าที่ผมเลี้ยงนะครับผมจะเลี้ยง3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนนะครับผมในการเลี้ยง
อืม ครับ3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนนะครับ
ครับ
เราการตลาดเป็นจั่งใดครับช่วงนี้หมู
การตลาดช่วงนี้หมูก็ค่อนข้างจะมีราคาเนาะครับผม
อืม
เหมาะกับเกษตรกรที่กำลังเลี้ยงกำลังขุนอยู่นะครับผมครับเป็นรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวได้ระดับหนึ่งนะครับ
อืมก็ถือว่าดีอยู่
ใช่ครับดีอยู่ครับ
ก็ ถือว่าดีอยู่บัดนี้ช่วงนี้คือจั่งมีแต่ลูกน้อยๆมันนี่คือหยังครับเนี่ย
ครับผมตัวนี้เพิ่งหย่านมมาครับหย่านมก็ ตัวนี้เพิ่นมีลูกค้าประจำเนาะลูกค้าประจำเพิ่นได้จองไว้เพิ่นจะขอไปเลี้ยงต่อเพิ่นว่า
อื
ครับผมก็ต้องแบ่งให้เพิ่นไปนะครับ
ม ครับ
ที่คอกนี่ก็เพิ่งคลอดได้5 มื้อครับเพิ่งคลอดได้5 มื้อ
อืมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลอดได้
ครับ
5 มื้อนะครับ
ครับผมเป็นลูกหมูสามสายพันธุ์เป็นลูกหมูขุนเท่านี้แหละครับ
อืมลูกหมูขุนสามสายพันธุ์สามสายพันธุ์นี่มีหยังแหน่ครับสามสายพันธุ์เนี่ย
สามสายพันธุ์แม่รักมันก็จะเป็นพวกแม่แล่นเลดนะครับ
ครับ
แม่แล่นเลดนี่ครับผมนี่อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักมันนะครับ
อืมนี่
อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ
ครับ
แม่พันธุ์หลักนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักจะเป็นแม่พันธุ์แล่นเลดครับผม
ติดเป็น อืม
เขาจะมีลักษณะ ลำตัวยาวครับ
ครับนี่นะครับลำตัวยาวนะครับ
ลำตัวยาวหูจะเขาจะยาวๆแน่นะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่สองเขาจะมาเป็นสองสายพันธุ์ก็คือ เอาพ่อพันธุ์ของ ลาดนะครับผมลาดสวายนะครับ เอาพ่อพันธุ์ลาดสวายมาผสมกับแม่พันธุ์แล่นเลียดเข้า
อืม ครับ
ก็จะเป็นแม่พันธุ์สองสายนะครับผมก็จะออกมาเป็นเหมือนแม่นี่ครับ
อ๋อตัวนี้คือแม่พันธุ์สองสายเพิ่นนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์สองสายนะครับ
ครับ
พอเป็นแม่พันธุ์สองสายแล้วตอนนี้เท่ากับ ใส่เป็นพ่อพันธุ์ดูร็อกนะครับ
อืม
ดูร็อกเจซีคือตัวเขาจะดำๆนะครับผม
ครับ
เขาจะมีกล้ามเนื้อที่เด่นนะครับผมสร้างเนื้อแดงได้ดี ก็เอามาทับกับแม่พันธุ์สองสายของเฮา
อืม
ครับผมมันก็จะกลายออกมาเป็นลูกสามสายประมาณนี้ครับเป็นขาวๆดำๆมาสินะครับ
ครับบัดสุดท้ายแล้วเราก็ได้ลูกที่ สามสายเลือดนะครับ
ครับผม
ลูกสามสายเลือดข้อดีของสามสายเลือดนี่มันอิหยังครับ
ข้อดีสามสายเลือดนะครับผมมันจะ เขามีความแกร่งนะครับมีความทนต่อโรคนะครับและสภาพอากาศของเราเขามีความแข็งแรงกว่าเป็นสายตรงสายเลือดร้อยนะครับ
อืม อืมครับ
แล้วก็เนื้อแดงเขาจะสร้างเนื้อแดงหลายๆกว่าไขมันนะครับ
ครับ
สร้างเนื้อแดงหลายกว่าไขมันก็เป็นที่ต้องการของตลาดที่มากกว่านะครับ
อืมแล้วเวลาขุนนี่ขุนได้ขึ้นเร็วบ่สามสายเลือดเรานี่แหม
ครับผม ขุนได้ขึ้นเร็วครับผมน้ำหนักเขาน่ะจะขึ้นเร็วกว่านะครับแล้วก็ตลาดเขามักเนาะเขามักที่เนื้อหลายๆถ้าหมูมันหลาย ทั้งตลาดทั้งเคียงมันก็บ่ต้องการปานใดนะครับ
อืมครับ ครับน้องธันวาครับข้อระวังในการเลี้ยงหมูนี่มันมีบ่ครับ
ขอระวังนะครับผมในการเลี้ยงหมูนี่มันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ความเสี่ยงมีตลอดเวลาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของฟาร์มเราของคอกหมูเรานะครับ
ครับ
เราจัดการดีโรคภัยมันก็บ่ค่อยจะเข้ามานะครับผม
อืม
ทำความสะอาดโรงเรือนให้สะอาดนะครับผมบ่ให้มีขี้มีน้ำขังสกปรกจั่งซี้นะครับ แล้วก็เราก็
อืม
เพิ่มวัคซีนให้เขาแหน่จั่งซี้นะครับแม่พันธุ์กับลูกสุกร
ครับ
ถ้าแม่พันธุ์เขามีวัคซีนมีภูมิต้านทานอยู่แล้วมันก็ส่งผลต่อลูกหมูเขานะครับ
อืม อืม
ต่อลูกเขาก็จะแข็งแรงไปตาม
ครับ
เหมือนแม่เขานะครับ
อืมคือเราให้วัคซีนแม่พันธุ์
ใช่ครับ
นะครับบัดนี้ก็ลูกก็สิได้รับนำนะครับ
แม่แม่นครับลูกก็ได้รับออกมาสมบูรณ์แข็งแรงดีจะบ่เจ็บออดๆแอดๆนะครับ
อืมครับอันนี้ก็คือขอแนะนำในการดูแลสุขภาพนะครับ
ครับผม
ของน้องธันวานะครับบัดนี้เรื่องการตลาดเป็นจั่งใดน้อเลี้ยงแล้วเป็นจั่งใดเลี้ยงขายให้ไผจั่งซี้
อ่า การตลาดของผมนะครับแต่ก่อนนี่ผมจะเลี้ยงแรกๆเลยนะครับผมที่เริ่มเลี้ยงเราก็บ่ทันรู้การตลาดผมก็จะเลี้ยงเป็นแบบเลี้ยงขายให้ทั่วบ้าน ชาวบ้านเราทั่วไปจั่งซี้นะครับผม
อืม
ขายทีละตัวสองตัวให้ชาวบ้านเราเป็นงานจั่งซี้นะครับ
ครับ
แล้วต่อจากนี้เราเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นมาเราจะเริ่มเป็นระบบจะเหมือนฟาร์มแล้วจั่งซี้นะครับผม
อืม
เราก็เลี้ยงแบบส่งให้เป็นพ่อค้าคนกลางนะครับที่ผมเลี้ยงอยู่
ครับ
เป็นพ่อค้าคนกลางเรา แล้วก็จะเป็นผลิตลูกหมู
ครับ
ผลิตลูกหมูส่งให้ลูกค้าประจำเราจั่งซี้นะครับผมที่เพิ่นเคยใช้นำเรา ให้เพิ่นไปขุนต่อนำเรานะครับ
อืม ครับ
เราก็เป็นแหล่งผลิตลูกหมูให้เพิ่นจั่งซี้นะครับ
อืมตอนนี้มีขายอยู่สองอย่างเนาะ
ครับผมผมจะขาย
ขายแบบขุนแล้วก็ขายลูกหมู
ครับผม
ครับ
ขายทั้งลูกหมูขายทั้งหมูขุนนะครับ
ขายทั้งลูกหมูทั้งหมูขุน
ครับผมอันนี้ผมก็จะให้อยู่กับแม่เขาอยู่ที่22ถึง25มื้อผมก็จะหย่านมออกมาเอามาใส่คอกอนุบาลไว้กินอาหารอนุบาล
อ๋อ ครับ
ถ้าลูกค้าเพิ่น35ถึง40มื้อก็ให้ลูกค้าเพิ่นมารับไปเลี้ยงต่อได้นะครับ
อืมก็ประมาณนี้แม่นบ่
ครับผมอยู่ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้คือให้เขาไปขุนต่อได้แล้ว
ครับผมอันนี้เพิ่งหย่านมมาอนุบาลไปได้5มื้อ6มื้อนี่แหละครับคอกนี้
อ๋อ ครับนี่คือวิธีการตลาดของ น้องธันวานะครับเพิ่นเลี้ยงมีสองระบบนะครับ
ครับผม ครับผม อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่ผมทดแทนไว้นะครับพี่ครับ
อ๋อ นี่สองตัวนี่บ่ครับ
ครับผมอันนี้เหลือจากลูกค้าเพิ่นขอแบ่งไปนะครับ เป็นแม่พันธุ์สองสายนะครับผม
อืม ตัวนี้คือแม่พันธุ์เพิ่นกำลังเริ่มก่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
กำลัง นี่นะครับ
นี่เป็นแม่พันธุ์ทดแทนหรือทดแทนไว้นะครับผมเขามีลักษณะที่เด่นแล้วก็เป็นสายเลือดที่น่าเก็บไว้เลี้ยงนะครับ
อืม
เป็นแม่พันธุ์สองสาย
เป็นแม่พันธุ์สองสายนะครับ
ครับผม
นี่นะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ น้องวสันต์นะครับก็คือฟาร์มเพิ่นคอกเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องก็สามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับในการเริ่มเลี้ยงนะครับเพราะว่า บ่จำเป็นต้องสิไปเฮ็ดคอก หรูหราก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เฮ็ดแบบทดลองในการเลี้ยงไปก่อนนะครับ
ครับ อันนี้ผมก็จากเราบ่มีทุนหลายเนาะ
ครับ ครับ
ผมก็ค่อยๆขยับขยายไปเริ่มแรกผมก็จะ โรงเรือนผมเนาะผมก็สิ หาเสาไม้มาก่อนเนาะเราเฮ็ดแบบต้นทุนน้อย
ครับ ครับ
สิมีกำไรหลายซี้นะครับ
ครับ
หาโรงเรือนหาเสามานะครับผมจากที่เรามีนำไร่นำนาจั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
จากการเราเฮ็ดงานเงินเดือนเนาะเราก็เจียดเงินเดือนมานิดหน่อย
ครับ
มาซื้อสังกะสีไว้จั่งซี้นะครับผมเทื่อละหน่อยก็ค่อยขยับออกมานะครับ เราบ่แม่นว่าเราจะเฮ็ดเทื่อเดียวซี้นะครับผมเพราะว่าก็อยู่ที่ต้นทุนเรา
อืม ครับ
ก็ค่อยๆเริ่มไปนะครับผม
ครับค่อยๆเริ่มไปท่านว่านี่โซนนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นหยังครับเนี่ย
นะครับ ตัวนี้ผมจะก่อเพิ่มเติมขึ้นมาจากโรงเรือนเดิมที่เรามีแล้วนะครับผม
ครับ
ก่อขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อว่าผมสิขยายแม่พันธุ์ขึ้นอีกนะครับผมเราก็มีเงินก้อนหนึ่งก้อนน้อยๆนะครับผมที่ต้นทุนบ่หลาย
อืม ครับ
ครับผมก็สิต่อขึ้นมาเพื่อว่าจะเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นต้องการลูกหมูหลายนะครับผมผลิตลูกหมูให้เพิ่นบ่ทันน่ะนะครับ
อืม ครับ
ก็จำเป็นต้องเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นอีกครับผม
ครับขยับขยายโรงเรือนเพิ่ม
ครับผมอันนี้ก็ผมก็ตีเฮ็ดแบบผังไว้ กว้าง10ยาว10นะครับกว้าง 10ยาว10เมตรนะครับ
อื มครับ
ก็ใช้เงินทุนอยู่ เงินทุนอยู่ตั้งไว้ที่20,000 บาทนะครับผม
อื
ทั้งเทปูนแล้วก็เทพื้นปูนนะครับ
ม ครับ
หลังคาเสาเราผมตั้งงบไปที่20,000 บาทนะครับผมที่พื้นที่10คูณ10 เมตรนะครับ
ครับตัวนี้ก็คือเพิ่นขยับขยายนะครับก็คือแสดงว่ากิจการเพิ่นไปได้ดีนะครับ
ครับผม ครับผม
เพิ่นถึงมีการขยับขยายโรงเรือนนะครับเดี๋ยวเพิ่นมีความคืบหน้าจั่งใดนะครับผมก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจมาศึกษาดูงานนี่มาได้บ่ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับผมที่เกษตรกรของเราจะมาศึกษาดูงานหรือมาสอบถามการเลี้ยงหมูนะครับผม
ครับฟาร์มนี้ตั้งอยู่ไสครับนี่
ฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโป่งนะครับผมตำบลบกนะครับอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อเบิ่งครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0956678852 นะครับผมท่านว่านะครับผมยินดีให้ความปรึกษาของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมที่มือใหม่อยากเลี้ยงหมูนะครับเขามาสอบถามได้เขามาปรึกษาได้นะครับผมว่าสิเริ่มที่จุดใดนะครับสิเฮ็ดโรงเรือนแบบใดก็ให้คำแนะนำได้นะครับ
ครับผมเอาฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้เพิ่น อยากคิดทดลองเลี้ยงนี่ครับ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการอยากทดลองเลี้ยงนะครับผม
ครับ
อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าในที่ชุมชนเราน่ะมีเจ้าอื่นเพิ่นเลี้ยงบ่จั่งซี้นะครับผมเพิ่นเลี้ยงจักโตเลี้ยงบ่เบิ่งว่า
อืม
เพิ่นเลี้ยงในการตลาดแบบใดจั่งซี้นะครับผม
ครับ
ก็สอบถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ให้เบิ่งว่าเราเลี้ยงแล้วเราสิเลี้ยงเป็น ส่งตลาดหรือว่าสิเป็นส่งตลาดชุมชนเหมือนที่ผมเคยเว้าผ่านไปนะครับผมว่า
อืม
ตลาดชุมชนกับ การตลาดตลาดใหญ่ตลาดพ่อค้าจั่งซี้นะครับผม
ครับ
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ ที่ต้องการของตลาดนะครับ
ครับ
ก็ให้เพิ่นเบิ่งศึกษาก่อนนะครับผมศึกษาสายพันธุ์ก่อนอันดับแรกเราสิได้รู้ว่าหมูสายใดมันเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกบ่ดีนะครับผม แล้วก็ไปค่อยศึกษาการตลาดว่า ช่วงนี้ราคามันเป็นจั่งใดมันมีโรคหยังบ่จั่งซี้นะครับผม
อืมครับตัวนี้ก็น่าสนใจเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเราต้องศึกษาตลอดเวลานะครับทั้งเรื่องการตลาดแล้วก็โรคภัยที่มากับหมูนะครับโรคมาใหม่ๆแบบนี้นะครับน้องธันวาเพิ่นว่านะครับ
ครับผม
มื้อนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณน้องธันวานะครับมาออกคลิป ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ